สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้เรามาต่อกันนะครับในเรื่องของหัวข้อที่พูดกันค้างไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปที่ 1 เป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสินค้าคงคลังเพื่อการค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า E-commerce ผมดร.รัชตะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญเราจะมาพูดกันในประเด็นที่2นะครับประเด็นที่ 2 ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงว่าเหตุใดหรือทำไมมันจึงเกิดความท้าทายของการตลาดแบบ E-commerce หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์การค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันส่งผลอย่างไรต่อ การจัดการบริหารสินค้าคงคลัง ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันหัวข้อที่ 2 ต่อ ก็คือแล้วเราจะทำอย่างไรครับเพื่อให้กระบวนการระบบการจัดการบริหารสินค้าคงคลังของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ นะครับสามารถ ตอบสนองต่อการค้าในรูปแบบ E-commerce ได้ ผมสรุปเอาไว้เป็น 9 แนวทาง ประการแรกครับ ประการแรกสิ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นที่จะต้อง ให้ความสำคัญก็คือจะต้องทบทวนนะครับแล้วก็หาวิธีการพยากรณ์ใหม่ๆนะครับอยู่เสมอนะครับเพื่อให้มีการพยากรณ์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้ลูกค้านะฮะในแต่ละช่วงเวลานะครับที่จะสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของมาจากหลายๆช่องทางนะครับผมยกตัวอย่างอาจจะเป็นช่องทางของ Shopee นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ Shopee Lazada NocNoc นะครับและหลายๆแพลตฟอร์มนะครับรวมทั้งถึง Facebook เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยที่บริษัทเนี่ยนำสินค้าเนี่ยนะครับไป ประชาสัมพันธ์ แต่ละช่องทางเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าว่าเป็นลักษณะของการสั่งซื้อมาในรูปแบบอย่างไรบ้างอะไรอย่างไรวิเคราะห์ว่าเป็น season ไหมนะครับว่าเป็นการสั่งซื้อตามฤดูกาลไหมนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเราจะต้องวางแผนว่าในแต่ละช่องทางเนี่ยเราจะต้องเป็นลักษณะของการเตรียมพร้อมนะครับสินค้าของเราเนี่ยนะครับให้ตอบสนองแต่ละช่องทางตามค่าพยากรณ์นะครับต่างๆเหล่านั้นซึ่ง สิ่งนี้เองเนี่ยมันจะเป็นหัวใจหลักหัวใจแรกนะครับที่สำคัญที่เราจะต้องนำไปสู่ในเรื่องของการวางแผนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพคืออันที่1เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าจะซื้อปริมาณเท่าไหร่ซื้อสินค้ารหัสอะไรเกรดอะไรประเภทอะไรในช่องทางอะไรแต่ละช่องทางเป็นอย่างไรอันนี้เราต้องมีตัวเลขในใจและเราจะได้วางแผนนะครับอันที่1นะครับ จากนั้นอันที่2ครับ เมื่อรู้ความต้องการของลูกค้าแล้วเราต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเรามีของเนี่ยนะครับเพียงพอไหม นะครับจะจัดการอย่างไรสิ่งที่ ตอกย้ำกันตรงนี้ว่าคือก็เรื่องของความถูกต้องของข้อมูลในระบบครับ ปริมาณสินค้าคงคลังเนี่ยนะครับเมื่อมีสินค้าหลากหลายมากขึ้นสินค้าขายในแพลตฟอร์มต่างๆมากขึ้นมีสินค้าหลายเกรดมากขึ้นอาจจะแบ่งเป็นเกรด A เกรด B เกรด C นะครับอันนี้เอาไปขายเกรด A เอาไปขายแพลตฟอร์มนี้เกรด B ขายแพลตฟอร์มนี้นะครับเมื่อมีหลายๆแพลตฟอร์มขึ้นเนี่ยนะครับบริหารจัดการหลังบ้านเนี่ยจะต้องปรับครับจะต้องดูว่า มี record หรือว่ามีการบันทึกข้อมูลปริมาณสินค้าคงคลังแยกตามจำประเภทนะครับที่ลงรายละเอียดหรือลง detail อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า เวลาเรายิง ad นะครับขายในแพลตฟอร์มนะครับเราอาจจะช่วงนี้เรา ขายเกรด A ช่วงนี้เราขายเกรด B ช่วงนี้เราขายเกรด C หากข้อมูลหลังบ้านนะครับเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ยไม่ตรงกันหรือว่าไม่ถูกเนี่ยมันจะทำให้มีผลต่อการที่เราไปโพสต์นะครับไปยิง ad นะครับไปลงขายนะครับถ้าสองตัวเลขตรงนี้นะครับมีไม่ตรงกันเนี่ยมันก็จะทำให้นะครับ เกิดความเรามีสินค้าไม่พอไม่ส่งให้กับลูกค้าอันนี้ก็จะส่งผลต่อในระยะยาวต่อบริษัทได้เพราะฉะนั้นข้อมูลหลังบ้านนะครับต้องมีความแม่นยำและก็เที่ยงตรงฝ่ายขายจะได้เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาเอาไปขายเนี่ยได้อย่างมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประการที่2ประการที่3ครับประการที่3ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับจะต้อง ถูกรวมเอาไว้นะครับในเราเรียกว่า ระบบแบบรวมศูนย์นะครับหรือว่า centralized system นะครับ inventory system ข้อมูลเนี่ยนะครับจะต้องถูก รวบรวมเอาไว้ในฐานนะครับเดียวกันนะครับเพื่อให้แชร์ไปในแต่ละหน่วยงานนะครับได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็น inventory ที่แชร์ส่งไปให้กับฝ่ายขายเป็น inventory ที่แชร์ไปให้กับฝ่าย QC เป็น inventory ที่แชร์ให้กับฝ่ายบัญชี ถ้าข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับสามารถแชร์และก็กระจายไปได้ทุกๆหน่วยงานอย่างถูกต้อง นะครับมันก็จะทำให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าวันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นฝ่ายขายวันนี้จะยิงโฆษณาขายสินค้าตัวนี้ในภูมิภาคนี้สินค้าตัวนี้ในภูมิภาคนี้ใช้เกรด A เกรด B ไปขายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรวมศูนย์ข้อมูลนะครับเพราะว่ามันจะสามารถทำให้เกิดการ real time ก็คือการ ข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกอัปเดตนะครับแบบเรียลไทม์นะครับสินค้าตัวนี้ขายไปแล้วนะครับในช่องทางนี้สินค้าตัวนี้ขายไปแล้วช่องทางนี้พวกนี้ก็จะเก็บเอาไว้ที่เดียวกันนะครับแล้วก็จะสามารถบริหารจัดการได้อย่างดีนี่คือประการที่ 3 ประการที่4ครับ ก็คือ เราต้องสร้างรหัสนะครับแล้วก็ชื่อนะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้าเนี่ยที่เป็น common ก็คือเป็น อันเดียวกัน สินค้าแบบเดียวกันรหัสเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปขาย ใน Shopee เมื่อขายในขาย Lazada นะครับ NocNoc นะครับชื่อเวลา Search เนี่ยนะครับเราอาจจะตั้งชื่อเพื่อให้ลูกค้านะครับติดตามสั่งซื้อเนี่ยนะครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะใช้ชื่อ ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะใช้ชื่อที่แตกต่างกันนะครับเพื่อสนับสนุนในเรื่องของการขายแต่อย่างไรก็ตามตัวโค้ดนะครับตัวโค้ดตรงกลางเนี่ยนะครับถ้าเป็นสินค้าชนิดเดียวกันประเภทเดียวกันนะครับรหัสสีเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้ ตัว ID นะครับที่เป็นอันเดียวกันนะครับเวลาที่เรา ดึงนะครับจากข้อมูลตรงกลางเนี่ยก็จะสามารถที่จะกระจายนะครับไปได้กับทุกๆแพลตฟอร์มแล้วก็เอาไปขายได้แล้วมันก็จะหักลบจากฐานข้อมูลตรงกลางเดียวกันนะครับราคาแต่ละอันก็ต้องอัปเดตนะครับทั้งชื่อทั้ง ID ทั้งเรื่องของราคาตรงนี้จะต้องเป็น แบบเดียวกันนะครับจากส่วนกลาง ข้อที่4ครับ สินค้าบางอย่างเนี่ยนะครับอย่างที่ เรียนไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าสินค้านะครับ character ไม่ว่าจะเป็นสินค้านั้นเนี่ยอาจจะมีวันหมดอายุนะครับระบบหลังบ้านเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับจะต้องมีระบบ first in first out ที่ดีนะครับสินค้าตัวไหนที่จำหน่ายขายได้อย่างรวดเร็ว warehouse นะการจัดการคลังสินค้าข้างหลังบ้านเนี่ยจะต้องจัดเก็บไว้อย่างไรนะครับที่จะได้ออกง่ายสินค้าตัวไหนที่ มีวันหมดอายุสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับจะต้องจัดอย่างไรเพื่อให้ เห็นนะครับแล้วก็ติดตามสินค้าต่างๆเหล่านั้นได้นะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราติดตามนะครับว่าสินค้าประเภทนี้ต้องรีบออกนะเดี๋ยวมันจะหมดอายุนะครับสินค้าประเภทนี้นะครับใกล้เหลืออีกเยอะเลยก็ต้องระบายนะครับจะได้มีการวางแผนได้นะครับข้อที่6ครับ จะต้องมีการตรวจสอบสต็อกอย่างต่อเนื่องครับนะครับสินค้าบางอย่างเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกเรียนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะว่าข้อมูลเนี่ยนะครับความถูกต้องของข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆจะต้องมีกระบวนการนะครับหรือวิธีการเนี่ยตรวจสอบในราย detail ของตัวและตัวสินค้าเลยมีการ audit อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะข้อมูลเนี่ยมันถูกสั่งซื้อไปนะครับโดยตลอดเวลาสั่งซื้อลูกค้าสั่งซื้อจองนะครับ1 ทุ่ม 2 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งก็มีการสั่งซื้อเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย ของเนี่ยจะต้องมีการจองมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ที่แตกต่างกันอย่างเสื้อผ้าจะเป็นไซส์ A ไซส์ X ไซส์ S M L นะครับก็ต้องมีการ มีการเช็คสต็อกอยู่ตลอดเวลาว่าไซส์นี้ใกล้หมดหรือยังนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมทั้งถึงข้อมูลก็จะสำคัญต่อการโปรโมชั่นด้วยนะครับข้อที่ 7 ครับ ลูกค้าทุกวันนี้นะครับต้องการที่จะติดตามนะครับว่าสินค้าตัวนี้ที่สั่งเนี่ยนะครับถึงไหนแล้วนะครับใกล้จะนำมาส่งหรือยังนะครับตอนนี้ติดขัดอยู่ที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้นระบบของการติดตามสินค้านะครับจำเป็นที่จะต้องมีตั้งแต่ต้นน้ำไปยังปลายน้ำและลูกค้าสามารถ track สามารถติดตามได้นะครับ track and trace ว่าสินค้าของลูกค้าเนี่ยนะครับตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบติดตามเนี่ยนะครับ จึงมีความสำคัญทั้งในรูปแบบของ forward logistics และก็ reverse logistics นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังให้มากขึ้นนะครับข้อที่ 8 ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของการสร้างแดชบอร์ดเพื่อมาควบคุมการทำงานทั้งระบบ การสร้างแดชบอร์ดก็คือจะต้องมีการเอาข้อมูลที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับเอามาสรุปเพื่อที่จะให้ฝ่ายบริหารนะครับหรือแต่ละแผนกเนี่ยสามารถเห็นข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำการตัดสินใจเช่นสรุปออกมาเป็นแดชบอร์ดว่าวันนี้สินค้าตัวนี้นะครับอัดโปรโมชั่นแล้วขายดีขายไม่ดีอย่างไรนะครับสินค้าตัวนี้ประเภทนี้นะครับขายดีในภูมิภาคไหนนะครับสินค้าตัวนี้ประเภทนี้นะครับยังรอค้างนะครับอยู่ในสต็อกนานไปแล้วนะครับของ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับจำเป็นที่จะต้อง นำมาสู่นะครับการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับและหนึ่งในนั้นวิธีการก็คือสร้างเป็นแดชบอร์ดเพื่อให้ผู้บริหารเนี่ยจัดการเนี่ยสามารถมองเห็นภาพนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อที่ 9 ครับ เพื่อที่จะพัฒนา หรือเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยนะครับบุคลากรจำเป็นที่จะต้องที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการ inventory นะครับสินค้าคงคลังนะครับเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ก้าวทันเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตามการ track นะครับสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ เครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น handheld ไม่ว่าจะเป็น barcode เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยให้อย่างรวดเร็วนะครับถูกต้องแม่นยำนะครับกิจกรรมบางอย่างเราจะ outsource ไหมหรือว่าเราจะทำด้วยบริษัทของเราเองซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเราเนี่ยให้มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างต่อเนื่อง นั่นคือ 9 ข้อ 9 ประเด็นที่สำคัญที่อยากจะแนะนำให้ผู้ประกอบการนะครับได้พัฒนานะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการสินค้าคงคลังในรูปแบบของ E-commerce หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับข้อมูลที่นำมาพูดคุยกับทุกท่านคงจะได้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา กระบวนการโลจิสติกส์นะครับของท่านได้เป็นอย่างดี หากมีข้อมูลหรือว่ามี ต้องการคำแนะนำนะครับหรือเป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมนะครับทุกท่านสามารถติดต่อกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับตามที่อยู่นี้และเบอร์โทรนี้นะครับหรือจะผ่านเว็บไซต์และก็ Facebook ทางเรานะครับมีผู้เชี่ยวชาญยินดีให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำนะครับด้วยความยินดีเพื่อที่จะพัฒนากระบวนการโลจิสติกส์ นะครับของผู้ประกอบการและประเทศไทยนะครับให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาติดตามโดยตลอดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ